สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Virtual Sim Story นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้จะเป็นแนว Simulator นะครับจำลองการใช้ชีวิตสไตล์ The Sim ที่เป็นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับภายในเกมก็เป็นตัว map แบบ Open World นะครับสามารถเจอผู้เล่นอื่นได้นะครับแต่ว่ายังไม่สามารถติดต่อสื่อสารอะไรกันได้นะครับแต่ว่าเจอในเกมนะก็ถ้าณสถานที่กันก็น่าจะเจอนะผมว่าน่าจะมี channel เดียวนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าจะมี channel อื่นหรือเปล่านะครับข้อเสียที่เจอนะครับการปรับแต่งตัวละครผมว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วที่สำคัญคือตอนนี้เพศชายอ่ะมันเป็น coming soon นะ <laughs> คือมันควรจะเลือกได้ตั้งแต่ต้นปะเอออันนี้ก็เป็นข้อเสียที่เจอนะครับโอเคผู้หญิงก็ได้นะครับคือผู้ชายมันเลือกไม่ได้นะมัน coming soon อยู่นะครับคือระบบการปรับแต่งอะไรแบบนี้ก็คล้ายๆสไตล์ซิมนะครับแต่ว่าเสื้อผ้าบางอย่างมันล็อกไว้นะครับเขียนเสื้อสีขาวแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นทรงผมนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อยอ่าเอาทรงไหนดีฟะเนี่ยโอ้โหทรงที่แบบดีๆเขาล็อกไว้นะครับโอเคอันนี้แล้วกัน <laughs> อย่างกับซูเปอร์ฮีโร่นะโอเคเดี๋ยวอ่ะใส่ไม่ได้เลยเนาะ accessory เสริมอะไรแบบนี้นะครับล็อกหมดเลยเดี๋ยวดูกางเกงก่อนนะครับเกงขาสั้นโอเคแล้วแหละรองเท้านะครับโอเคจริงๆทรงผมอะไรพวกนี้มันมีให้เราปรับสีผมด้วยนะครับเนี่ยสีตาสีอะไรแบบนี้ก็สามารถปรับได้นะอืมคือพวก accessory เสริมครับเราใส่อะไรไม่ได้เลยนะเพราะว่าเหมือนต้องรอปลดล็อกครับคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจริงๆมีชุดสำเร็จรูปด้วยนะเนี่ยแต่ไม่มีปัญญาซื้อนะครับเพราะว่าไม่มีของอะไรเลยนะครับเราเข้ามาเล่นครั้งแรกโอเคครับเอาประมาณนี้แล้วกันนะอ่าใส่ชื่อก่อนนะครับชื่ออะไรเดียลูซี่ตามที่เขาตั้งไว้แล้วกันนะครับโอเคครับโอเคทีนี้ก็เข้าสู่ตัวเกมแล้วนะครับคือเกมนี้จะมีการเล่นแบบตาม quest ตามเนื้อเรื่องของเขานะครับเขาจะมีภารกิจให้เราทำมีการจับสัตว์เหมือนโปเกมอนด้วยนะครับ <laughs> เอออะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมนะครับกราฟิกก็ถือว่าพอใช้ได้นะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการนะครับวิธีการเล่นนะครับให้เพื่อนเดินไปที่ตรงนู้นเลยนะครับเห็นปะนู่นน่ะมีจุดบอกอยู่นะครับก็คือมาคุยรับ quest รับภารกิจนะครับคือตัวเกมยังเป็น Early Access อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมนูบางอย่างเขายังไม่เปิดนะโอเคพูดคุยครับ Talk อ่ะโอเคครับนี่ครับมาถึงเราจะได้จับอ่ากระต่ายแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการล่อเขานะครับ ก็คือเราให้อาหารหลอกล่อเขา ปกติต้องต่อสู้ใช่ไหม ถ้าเป็นพวกจับสัตว์เกมอื่นๆ แต่ว่าเราไม่อยากได้กระต่ายอ่ะ ผมอยากได้ตัวนู้นอ่ะ นู่นอ่ะ สุนัขตัวนู้นอ่ะ ได้ไหม นี่ครับ เอาอาหารวางไว้นะ แล้วก็รอนะครับ รอเขากินนะ เราอย่าอยู่ในวงตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะมี status เพิ่มเติมนะครับ เอาอาหารมาวางไว้นะครับ รอรอรอเขารอเขา อ่า ผมอยากจับสุนัขตัวนู้นมากกว่าเนาะ กินดิ โอเค ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเต็มมันก็ status มันก็จะสำเร็จนะครับ อย่าพยายามเข้าไปใกล้ๆเขานะ วางตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอกินอันนั้นก่อนเนาะ โอเค เต็มแล้วนะครับ ทีนี้เขาก็จะเข้ามาหาเรา ทีนี้น้องกระต่ายตัวนี้ก็เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถตั้งชื่อได้ แล้วก็จะมี status ด้วยนะ อ่า โอเค แต่จริงๆอ่ะผมอยากจับน้องหมานะ ให้ผมจับได้ไหม ต่อมานะครับ เป็น quest ร้านอาหาร คุยครับ อืม สตาร์ทเลยนะครับ ก็เป็นการ รับออเดอร์ออเดอร์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มุมมองนะครับ นี่ครับ รับออเดอร์ลูกค้า คุยครับ นะ นะ เดี๋ยวรอครับ นี่ครับ ได้ ได้แล้วนะครับ เราก็กดปุ๊บ กดค้างนะครับ แล้วก็กด นี่ครับ ก็คืออันนี้ โอเค อ๋อ เราต้องกดให้แบบตรงด้วยนะครับ ตรงออเดอร์กับที่ลูกค้าแบบต้องการนะ นี่ครับ มันจะมีวงกลมสะท้อนแสงอยู่ครับ เป็นสีขาวๆอ่ะ เหมือนให้ใส่ส่วนผสมแล้วนี่ อ่า แล้วก็เป็นแก้วหนึ่ง โอ้โห ทำไมมันดูยากลำบากจังเลย โอเค ได้อีกแก้วหนึ่งละ ต้องให้ได้สามดาวใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ แหม เราผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ สองครั้งเลย ทีนี้เอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้านะ แตะค้างนะครับ อ่า ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาคุยกันต่อ คือใครชอบแนว simulator ครับ เกมนี้เป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะ ตัวเกมยังเป็น Early Access อยู่นะครับ มาครับ โอเค อ่าฮะ ปึ๊บ นี่ครับเรียบร้อยละ อ่า ชึบ โอเคครับ สองดาวแล้ว เหลืออีกดาวหนึ่งนะ ฟึบ perfect ครับ perfect perfect ไหม โอเคครับ ง่ายๆนะ เฮ้ย พี่จะเอาให้เต็มห้าดาวเลยเหรอ โอ้โห สี่ดาวนะครับ เราห้าดาวเลยแล้วกันนะครับ เราแบบมืออาชีพนะ นี่ครับ ห้าดาวนะ มันจะเป็นกาแฟที่ดีกว่าสามดาวใช่ไหม หรือว่ามันจะได้เงินเยอะกว่า นี่ครับ อ่า กาแฟแบบไอ้ไอ้สามดาวนะครับ แล้วก็กาแฟห้าดาวนะครับ อันนี้ก็ได้เงินเรียบร้อยละ ปุ๊บ ไปต่อนะครับ ทีนี้เห็นด้านซ้ายไหมครับ มีเมนูต่างๆ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ในส่วนของการแต่งตัว quest เมนู shop เมนูสัตว์เลี้ยงนะครับ เมนูถ่ายรูป เมนู map นะครับ เมนูแชท เมนู contact นะครับ โอเค รับของ เดี๋ยวลองเปิดเมนูทีละตัวแล้วกันนะครับ ตัวเสื้อผ้าเนี่ยก็สามารถเข้ามาปรับแต่งได้นะครับ คือเสื้อผ้าอื่นๆนะสมมติว่าเราอยากเปลี่ยนใช่ไหมครับ มันใช้เงินซื้อนะ ถ้าเป็นแบบเป็นแบบเนี้ย มันเหมือนอะไรแปลกๆไหม ลองซื้อเสื้อ เหมือนจะดีใช่ไหม เหมือนจะดีนะครับ โอเค จะเอาไงเข้า ผมว่าสีขาวนี่แหละ perfect สุดแล้วนะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร นะครับ เอ้ย แต่ใส่แว่นให้ตัวละครดีกว่านะครับ accessory เสริม นี่ครับ อ่ะ ซื้ออันนี้แล้วกันนะครับ สามร้อย แล้วก็กด buy นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ โอเค อ่ะ นี่ครับ ตัวละครเราก็มีแว่นตาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูน่ารักขึ้นนะครับ อันนี้เมนู quest นะครับ เดี๋ยวดูเมนู shop ก่อน เมนู shop นะครับ ก็อันนี้แน่นอนนะครับ ขายของในเกมนะ มีสัตว์เลี้ยงขายด้วย อ่า เมนูสัตว์เลี้ยง ขายอะไรอ่ะ โอเค อ๋อ พวกผลมงผลไม้นะครับ มีรถด้วยนะ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ เมนู pet นะครับ ตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ กระต่ายเนาะ เราสามารถจับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้อีกนะครับ เมื่อเราเจอนะ โอเค ทำไมมันนวงๆนะ อันนี้เมนูถ่ายรูปนะครับ เนี่ยครับ เจอผู้เล่นอื่นๆภายในเกมแล้วเห็นปะอันนี้เมนูถ่ายรูปนะครับ เราสามารถถ่ายได้นะ โอเค map เปิดให้ดูนะครับ map เนี่ยครับ มีพวกสถานที่ต่างๆ ร้านอาหารร้านอาหารเนาะ เนี่ยที่สัตว์อยู่ก็อยู่สวนสาธารณะ map ก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะ โอเค เมนูแชทน่าจะเป็นแชทโลก ตรงนี้น่าจะเป็นแชทโลก โอเค นี่ครับเมนูแชท แชท global แชทในห้อง นะ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะครับ ตอนที่เปิดปิดเมนูรู้สึกว่ามันจะหน่วงหน่วงนะ มีอาการหน่วงเกิดขึ้นนะครับ เนี่ยเนี่ยเหมือนจะค้างไปแล้ว แต่ไม่น่าจะค้างนะครับ อย่าค้างเหอะ ใจเย็นๆนะ โอเคครับ ไม่ค้างละ โอเค contact ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาเมนู shop ทำพระแสงเลเซอร์อะไรนะ อันนี้อะไรอะท่า pose เหรอ โอเค ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดู setting กันนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านเรานะครับ เรามีบ้านด้วยใช่ไหม อันนี้กราฟิกสูงสุดแล้วมั้ง ระดับ High นะครับ มี very high อีกนะ อ่า มีอีกไหม very very high มีไหม น่าจะสุดแล้วนะครับ โอเค very high นะครับ พวก texture อะไรต่างๆ ภายในเกมก็สวยงามขึ้นนะครับ ถ้าเรามีรถ เราน่าจะสามารถเรียกใช้ลงใช้รถอะไรแบบนี้ได้นะครับ โอเคครับ อันนี้บ้านเรานะ อ่ะ เราต้องซื้อก่อนนะครับ คือเราต้องทำภารกิจซื้อที่ดินก่อนใช่ไหม โอเค จริงๆมีบ้านขายหลายหลังมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองไปทำ quest หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวผมหาเงินมาซื้อบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ แต่ที่ quest นะครับ โอ้โห ซื้อบ้านไม่ได้ เดี๋ยวเราทำ quest ก่อน เงินไม่พอนะครับ อ่ะ โอเคครับผม หลังจากที่ผมทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมได้เงิน ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับ พอที่จะซื้อบ้านแล้วนะครับ มันจะมี quest ซื้อบ้านอยู่นะ เราได้ซื้อได้แต่หลัง อ่า น้อยๆ ตัวนั้นแหละนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับ ซื้อ ทีนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในบ้านนะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่บ้านเราแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ระบบพาไปที่บ้านนะครับ มาด้านขวาปึ๊บไปที่ home นะครับ นี่ครับบ้านเรา อ่า มาแล้วนะครับบ้านเรา แล้วก็มีบ้านเพื่อนๆอยู่รอบข้างเลยนะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งมากนะครับตรงนี้ เข้าบ้านได้ไหม เฮ้ย ถ้าเข้าไม่ได้อย่าเรียกว่าบ้านเลยนะครับ เราจะซื้อมาทำบ้านเลย โอ้โห coming soon นะครับ เราจะเข้าบ้านได้เร็วๆนี้ <laughs> คือประมาณว่าตัวเกมมันยังเป็น early access อยู่ครับ ยังพัฒนาไม่เสร็จนะ เพราะฉะนั้นน่าจะยังทำอะไรกับบ้านไม่ได้นะ โอเคครับผม ก็ใครสนใจแนว simulator นะครับ อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเกมนี้เลยนะครับ ก็เจอผู้เล่นอื่นในเกมด้วยนะ แต่ว่ายังไม่สามารถทำ action อะไรเกี่ยวกับตัวละครตัวละครเขาได้นะครับ รู้สึกว่าจะมีแค่การพูดคงพูดคุยมั้งเนาะ นอกจากนี้ยังไม่สามารถเปิดไมค์ได้นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ